สวัสดีครับผมวันนี้มีแอปดีๆมาแนะนำอีกแล้วก็คือ แอป เสริมเน็ตให้เสถียรขึ้นนะครับสำหรับคนเล่นเกมเศรษฐีแล้วหลุดบ่อยนะครับ หรืออะไรก็ช่าง มันช่วยได้นะครับเน็ต เชื่อมต่อดีครับ นะครับ H บวกตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นตลอดเวลานะครับ ก็วิธีใช้ก็ คลิกเข้าไป เนี่ยตอนแรกมันจะแบบนี้ครับคลิกตรงกลางนี่ครับ ครับก็เป็นการเปิดใช้งานนะครับ ครับง่ายๆครับ ครับวิธีหาโหลดก็ไม่ต้องขอลิงก์อะไรทั้งนั้นครับ Play Store มีครับ พิมพ์ไปว่า H บวกเลยนะครับ ก็จะเจออันแรกนะครับผม ก็ติดตั้งมาใช้กันได้เลยนะครับ ก็สำหรับ คนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ